สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม NKCG WS Gaming กันอีกครั้งนะวันนี้อยู่กับ The Hunger Game Simulator นั่นเองนะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่น Hunger Game กันนะฮะหมายถึงเราจะมา ดูในเรื่องของ Hunger Game ภาคใหม่นั่นก็คือ The Caster Game Thailand นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราได้มีผู้ท้าชิง จาก District ทั้ง 1 ถึง 12 นะฮะ รวมทั้งหมด 2 4 2 3 6 2 8 2 5 10 2 6 10 2 24 คนด้วยกัน และวันนี้เราจะมาดูกันว่า ใครจะเป็นที่หนึ่งและหนึ่งเดียวของ The Caster Game Thailand ว้าว <laughs> นะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กับ Hunger Game Simulator นะซึ่งเป็นเว็บที่ตอนนั้นผมไปดูพิธีป้ายมานะฮะแล้วก็แบบ มันน่าสนใจมันดูแบบ สนุกดีนะฮะผมก็เลยลองเอามาทำเป็น Hunger Game Simulator แบบของไทยกันนะซึ่งเราเอา caster ของประเทศไทยเนี่ยเรามาจัดทีมกันแล้วก็เราจะลองดูกันว่าเนื้อเรื่องของ Caster Game Thailand เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาล่ะเราไปดูทีมหนึ่งกันก่อนนะทีมหนึ่งก็คือ District 1 นะฮะจะมี NarimitKung และ Mr. Chicken นะฮะ District ที่ 2 จะมี Filllykung และพี่ขวัญ Kn-crazy District 3 จะมี RisezGamer และสีครับตูสตูดิโอนะฮะ District ที่ 4 จะมี truefaster แล้วพี่พีทนั่นเองนะครับ District ที่ 5 จะเป็นพี่ Gibpuri และพี่ SoraKeyBlade นั่นเองนะครับ District ที่ 6 จะเป็น พี่โบ๊ทและพี่เป้จากสตีฟแฟมิลี่นั่นเองนะครับ District ที่ 7 นี่ก็จะเป็นนิวคุงและลุงเคนนะฮะคู่นี้กำลังมาหวานกันเลยทีเดียวนะครับ District ที่ 8 จะเป็นพี่เอกกับพี่ออยนั่นเองนะครับซึ่งผมรู้ว่าเขาเปลี่ยนชื่อช่องแล้วแต่ว่า ชื่อ Lawbreaker ก็ยังดูเท่กว่านะ District ที่ 9 จะเป็น xcrosz และ Lung P นะครับ District ที่ 10 จะเป็นZBing z จุดนะฮะแล้วก็เคียวซอสนั่นเองนะครับ ว่าจะอ่านชื่อบางคนไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ District ที่ 11 นะฮะจะเป็น KFC Gamer และ Sir Mikey Guardian TV และ District ที่ 12 นะฮะ จะเป็นไอโจกับไบอันนะฮะซึ่งผมไม่รู้จะใส่อะไรไว้ดีนะครับแต่มันต้องคนครบผมก็เลยใส่ไอโจ เอาล่ะตอนนี้นะฮะก็ถึงเวลา แห่งการต่อสู้เพื่อชิงบัลลังก์ The Caster Game Champion กันแล้วนะครับโอเคหลังจากเราเซตทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราให้กดปุ่ม proceed นะฮะเพื่อเป็นการดำเนินการต่อไปนะฮะก็ขออภัยด้วยถ้าผม อาจจะเอายูทูบเบอร์บางคนที่แบบ น้องๆหรือว่าพี่ๆอาจจะไม่ชอบหรือว่าไม่ใช่ไม่ชอบดิคือแบบ เอามาไม่หมดอ่ะ <laughs> คือมันก็สล็อตมันได้แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะ <laughs> ขี้เกียจหารูป นะครับโอเค เราไปเริ่มกันเลย Chapter ที่ 1 สงครามเลือดนอง ตอนนี้ทุกคนนะฮะได้ยืนอยู่บนแท่นแล้วก็ตอนนี้เสียงแตรได้เป่าออกมา เท่านั้นเองนะครับตอนนี้พี่พีทกำลังวิ่งออกจากฐานแล้วครับตอนนี้ xcrosz ก็วิ่งออกจากฐานนะฮะ Lung P วิ่งออกจากฐานแล้วครับตอนนี้พี่มิกนะฮะ กำลังวิ่งนะฮะแล้วก็ เอาเชือกแบบเชือกเล็กๆไปด้วยนะครับตอนนี้ผมก็กำลังวิ่งเหมือนกันนะฮะ พี่แป้งนะฮะ ตอนนี้ก็หยิบ เหยือกที่มี <laughs> ที่ตกปลานะฮะแล้วก็ลุงเคนก็ได้อุปกรณ์ตกปลาไปด้วยนะครับ โอเคพี่เป้ก็จะวิ่งทุกคนก็กำลังวิ่งนั่นแหละ วันแรกนะฮะ Kn-crazy สามารถเอาชนะนิวคุงได้แต่ว่า พี่ขวัญกลับเป็นคนดีแล้วก็ไว้ชีวิตนิวคุงนะฮะ Mister Chicken ได้น้ำจากสปอนเซอร์มึงไปเอามาจากไหน Mister Chicken ทำไมมึงบอกกูบ้าง ผมกับพี่มิกนะ <laughs> กำลังทำงานร่วมกันเพื่อวางแผนชั่วนั่นเองนะฮะ <laughs> แล้วทำไม Lung P ต้องไปเดินย่องๆท่อมมองไบรอันแต่สวยด้วยเนี่ย เฟี้ยวอะไรเนี่ยเฟี้ยวลิสเอาแล้วเฟี้ยวมึงไปเอาขวานมาจากไหนเนี่ยมึงเอาสปอนเซอร์อะไร PayPal เหรอ NarimitKung Kn-crazy สมิงเซจุด นะฮะ get into the fight อ่ะเดี๋ยว พี่ขวัญ แล้วทำไมพี่ขวัญต้องฆ่าคุณด้วยเนี่ย ไอโจตกปลา ขอบคุณ Heartrocker แบชไบรอัน โอ้ my god พี่เอกทำไมทำกับไบรอันอย่างนี้ เอาหัวไบรอันทุบกะโหลกกับ ก้อนหินนะฮะ 2-3 ครั้งกันเลยทีเดียวนะฮะ เสียงปืนใหญ่ได้ยิงออกมานะครับ ตอนนี้ก็มีผู้เสียชีวิต ถึง4รายนะฮะที่ ถูกฆาตกรรม นะฮะณจุดนี้เราก็ขอความทำไมกูต้องตายด้วยเนี่ยกูตายง่ายมากเลยนะเนี่ย เซอร์ไมกี้การเดียนทีวีแอนด์ Filllykung โฮแฮน เดี๋ยว ไม่ต้องบอกก็ได้อันเนี้ย ตอนนี้รู้สึกว่าไอ้นกกำลังติดเชื้อนะฮะ นกติดเชื้อแล้วเว้ยว้าวนะฮะพี่เขียว ตกลงเหว และตายนะครับโอเคอ้าว KFC Gamer ชิงอาหารจาก Mr. Chicken แล้วก็ฆ่าเขา โอเคนะฮะตอนนี้ถึงเวลา feast กันแล้วนะครับ Chapter Feast นั่นเองนะฮะซึ่ง จะเป็นวันที่ทุกคนเนี่ยได้ รับอาวุธนะฮะอาหารแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยจากครอบครัวนะฮะแล้วก็ ของที่ครอบครัวฝากมาให้นะฮะที่จุดกลางตรงจุดเกิดนั่นเองนะครับแต่วันนั้นพี่มิกนะฮะก็ คิดเลือกที่จะไม่ไปนะฮะนิวก็ไม่ไป นะฮะพี่กิฟก็ไม่ไปนะฮะจะมีใครไปไหมเนี่ย นิวคุงนะฮะ ตบหัวพี่โบ๊ท ด้วยกระบองนะครับแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าพี่โบ๊ทจะเป็นยังไงนะฮะยังไม่รู้ว่าตายหรือเปล่านะครับตอนนี้พี่กิฟรู้สึกว่าจะทำตัวไม่ถูกแล้วนะครับก็เลย กรีดนั่นเองนะฮะเพื่อลองขอความช่วยเหลือนะฮะพี่มิกนะฮะพี่พีทนิวและโซละนะฮะ กำลังเล่าเรื่องผี โอเค What the fuck <laughs> มันใช่เวลามาเล่าเรื่องผีกันไหมเนี่ยพี่กิฟกำลังกรีดกัน <laughs> ขอความช่วยเหลืออยู่นี้สี่คนนี้เขามาเล่าเรื่องผีอะไรกันตอนนี้ ในวันที่ 9 กันแล้วนะจุดนี้นะฮะพี่พีทนะฮะ เขาทุบหัวพี่กิฟนะฮะด้วยกระบองนั่นเองนะครับตอนนี้นะฮะพี่โซละนะฮะ ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะฮะในการระเบิดแลนด์ไมน์ที่ตัวเองเซตไว้นั่นเองนะครับในคืนวันนั้น ก็เป็นคืน ที่มีเสียง นะฮะ พี่กิฟต์นะฮะแล้วก็พี่โซละ นะฮะได้ตายอย่างสงบนะฮะ จาก district ที่ 5 นะฮะ มาด้วยกันเราก็ต้องไปด้วยกันนะครับ ผู้ชนะของ The Caster Game Thailand นั่นก็คือ พี่พีทนั่นเองจาก district ที่ 4 นะครับ ว้าว เอาละเรามาดู placement กันดีกว่ามา เอาละมาดู ranking ของแต่ละคน เดี๋ยว กู <laughs> ผมเป็นคนสร้างเกมนี้ขึ้นมานะ แล้วไงกูไปอยู่ที่อันดับที่ 24 เลยวะเนี่ย <laughs> คนที่โหล่เลยนี่ว่า ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ แล้วผมจะเอาช่องของทุกคนที่ผม นำมาใส่ในวิดีโอเนี้ยใส่ไว้ใต้ description เผื่อใครอยากจะเข้าไปดูนะครับ โอเคนะผมNarimitKung และเจอกันคลิปหน้าไปครับบาย